ปาโมช แสงศร ชวนดู เต้นกับลุง หวนแสดงละครเวทีในรอบเจ็ดปี ห่างหายจากละครเวทีร่วมเจ็ดปีเต็ม สำหรับนักร้องนักแสดงยุค เก้าสิบ โมดปาโมช แสงศร ชื่อเดิม ปราโมช แสงศร ล่าสุดกับผลงาน เต้นกับลุงโดยกลุ่มละครพาร์ทไทม์เธียเตอร์ประเภท ละครพูดเป็นส่วนหนึ่งในเทศกาลละครกรุงเทพ สองพันยี่สิบสาม กำกับการแสดงโดย ใบเชษฐพัฒน์เขื่อนแก้ว ได้รับแรงบันดาลใจจากสภาวะความเบื่อหน่ายความไม่แน่นอนของชีวิตและสังคม แต่ตัวเรื่องนำเสนอมาในรูปแบบของความตลกร้าย หยิกแกมหยอกโดยเทียบเคียงเรื่องราวผ่านบทเพลง และท่าเต้นตั้งแต่เพลงที่เจเนเรชั่นเด็กคุ้นหูไปจนถึงเพลงที่เด็กสมัยนี้ไม่เคยได้ยิน กระหน่ำเรื่องราวและท่วงท่าผ่านลุงสองคนและตัวแปรอื่นๆที่ทั้งล้ำสมัยและล้าสมัยในเวลาเดียวกัน โดยปาโมช เผยว่ามีช่วงที่ไปทำงานหนังสั้นหนังนอกกระแส แต่ช่วงนั้นก็ยังได้แสดงละครเวทีบ้าง เดโมเครซีเธียเตอร์และทองหล่ออาร์ตสเปซ เป็นละครเวทีทั้งสิ้นแบบ theater box จุคนได้ หกสิบถึงเก้าสิบ คนได้แสดงใกล้ๆคนดูมาก ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เจ็ดปีพอดีที่ได้กลับมาแสดงละครเวทีอีกครั้ง ละคร เต้นกับลุงเรื่องนี้เราสนใจในเรื่องความไร้สาระบางอย่าง แต่ก็ให้ความรู้สึกของมนุษย์บางอย่างเช่นกัน ได้ร้องเพลงในเรื่องด้วยครับ ก็สนุกสนานตามสถานการณ์ของเรื่อง ซึ่งบางจุดของเรื่องก็อาจจะตรงกับความรู้สึกของผู้ชมบางคนได้เช่นกัน ที่รักละครเวทีเพราะเวลาแสดงออกไปเราได้ความรู้สึกของคนดูกลับมาเลยแล้วก็ได้สมาธิกลับมามากๆ ใครสะดวกเชิญมาชมละครเวทีเล็กมาสร้างและแลกเปลี่ยนอารมณ์ของทั้งผู้ชมและนักแสดงไปด้วยกันครับ เต้นกับลุงละครแนว absurd theater เมื่อก้าวเข้าไปในโรงละครร้านซันดาวบาร์ ถูกจัดและตกแต่งบรรยากาศให้เป็นร้านคาราโอเกะผู้ชมเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร้าน ละครเปิดให้ผู้ชมสามารถซื้อเครื่องดื่มจากบาร์ มานั่งจิบเครื่องดื่มได้ชิลๆ พร้อมกับการนั่งรับชมละครก่อนละครจะเริ่มตัวละครผู้รับบทลุงทั้งสองคนเฮนรี่ สุภสวัสดิ์ บุรณเวท และอาเธอร์ปาโมช แสงศร ออกมาร้องคาราโอเกะเพื่อต้อนรับผู้ชม โดยเพลงที่ทั้งสองเลือกร้องเป็นเพลงใน playlist เก่าๆในยุครุ่งเรืองของพวกเขาเมื่อละครเริ่ม จะเห็นถึงความวิพากษ์ความเป็นละครในละคร มีตัวละครที่เหมือนจะเป็นนักเขียน หรือมนุษย์ต่างดาว ณพิง สิงโตอยากสร้างละครเรื่องเต้นกับลุงและมี เอ ไอ ดลฤดีจำรัดฉาย ช่วยในการสรรสร้าง บังเกิดเป็นเหตุการณ์ย่อยนับครั้งไม่ถ้วน เล่าผ่าน สองลุง ที่เวียนว่ายตายเกิดเป็นตัวละครต่างๆ ในหลายๆบทบาทสมมุติแถมยังทั้งร้องทั้งเต้นไม่หยุดชะตากรรมของสองลุงลื่นไหลไปตามทำนองของเพลง เงื่อนไขต่างๆถูกกำหนดขึ้นโดยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การเดินทางแบบหยุดอยู่กับที่ของพวกเขานั้น ดูดูไปก็คล้ายบทละคร กำกับโดย ไบเชษฐพัฒน์เขื่อนแก้วผู้กำกับละครเวทีนักออกแบบภาพและแสง มีความสนใจการออกแบบสุนทรียาและประสบการณ์การชมละครเพื่อให้เข้ากับเฉพาะพื้นที่การแสดง ผ่านศิลปะการแสดงหลายรูปแบบ เช่น ละครพูด physical theater ละครหุ่น Device Performance มีผลงานอย่างต่อเนื่องอาทิ The Story of a Craft or a Head ในเทศกาล The Echo Performance Art Festival เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสอง The Disappearance of a Dramatist สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บี อี ในเทศกาลปรากควอเดรเนียล สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กเป็นต้น และหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มละครพาร์ทไทม์เธียเตอร์กลุ่มละครอิสระในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นกลุ่มละครที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่รักละครเวที โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกในกลุ่มละครได้สำรวจ ทดลองและสร้างผลงานละครเวทีร่วมสมัย เต้นกับลุงจัดแสดง เก้า รอบในวันอังคารพุธและพฤหัสบดีที่ เจ็ดถึงเก้า สิบสี่ถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ที่ร้านซันดาวถนนพระอาทิตย์นักแสดง ณพิมพ์สิงห์ตโรจน์ ดลฤดีจำรัดฉาย สุภสวัสดิ์บุรณเวศและปาโมช แสงศรทีมงาน โปรดิวเซอร์ดลฤดีจำรัดฉาย playwriter วสันต์มหาเกียรติคุณ art director สุรชัย เพชรแสงโรจน์ sound designer นพรุตสัจวรรณ director เชษฐพัฒน์เขื่อนแก้วราคาบัตร สัปดาห์แรก สามร้อยแปดสิบ บาทสัปดาห์ที่สอง สี่ร้อยยี่สิบ บาท สัปดาห์ที่สาม สี่ร้อยแปดสิบ บาท